เป็นดาวน์ซินโดรมฉีดได้ไหมมีงานวิจัยของการแพ้วัคซีนในกลุ่มนี้บ้างหรือเปล่าครับคุณหมอ
อ่าทีนี้ถ้าผ่านก็มันก็จะเป็นสองคำถามสองคำตอบนะคือหนึ่งเป็นดาวน์ซินโดรมนี่ฉีดได้ไหมโดยกลไกของตัวดาวน์ซินโดรมเองนี่นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับว่าฉีดแล้วมันจะแพ้เพ้ออะไรนะครับยิ่งคนเป็นดาวน์ซินโดรมเนี่ยอาจจะมันละอาจการระวังตัวในการติดเชื้อเนี่ยอาจจะด้อยลงไปคนธรรมดายิ่งต้องฉีดหนักเข้าไปใหญ่คราวนี้
อืม อืม
ถามว่าไอ้ดาวน์ซินโดรมเนี่ยมีการศึกษาไหมผมต้องกราบเรียนอย่างนี้นะฮะโอ้คนดาวน์ซินโดรมอะไรพวกเนี้ยคนในโลกนี้ก็มีบ้างแต่ไม่มากแต่ว่าในการศึกษาระยะสามเนี่ยเขาไม่ได้แยกออกมาเพราะว่าเขาไม่เห็นว่ากลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เป็นอะไรข้อห้ามในการฉีดวัคซีนเลยแต่ที่จริงจะมีเขาก็จับใส่ไปแต่จะมีไม่มากหรอกครับสิบคนยี่สิบคนเนี่ยมันจะไม่มีอันผมกราบเรียนเลยว่าท่านอย่าไปมัวไปหาไอ้ไอ้หลักฐานเชิงประจักษ์เลยว่ามีฉีดไหมมันสุดท้ายเนี่ยเพราะว่าในกลไกการเกิดดาวน์ซินโดรมกลุ่มนี้ก็ยิ่งต้องไปฉีดอีกเหมือนกันคุณจะเห็นว่าซิโนแวคตอนแรกบอกข้อมูลในผู้สูงวัยไม่มีก็เลยไม่ห้ามฉีดก็เลยไม่ฉีดกันตอนนี้เห็นไหมฮะบอกแล้วฉีดนะที่จริงเนี่ยมันไม่ได้ห้ามหรอกครับผมรู้มันก็ฉีดได้อยู่แล้วในกลไกเพราะฉะนั้นเรื่องดาวน์ซินโดรมผมก็กราบเรียนเลยนะว่ารีบพาไปฉีดเถอะเพราะว่ายังไงไงมันไม่เกี่ยวกันเลยกับเรื่องการแพ้อะไรทั้งนั้น
อืม